สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนะครับ หนุ่มบ้าสับปะรดสีเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับก็อยู่ในโซนดอกไม้สี ไม่ใช่ดอกไม้ที่นะในโซนสับปะรดสี สีชมพูนะครับ ก็ น่าจะถูกใจสาวๆนะครับ ชมพูหวานๆแต่ว่าวันนี้นะครับไม่ได้มาคุยเรื่อง สาวๆหรือว่าสีชมพูนะครับ แต่จะมาคุยกันเรื่อง ปัญหาของการที่เราเนี่ยปลูกสับปะรดสีไว้ใต้ร่มไม้นะครับ แล้วเฮ้ยมันเกิดปัญหายอดเน่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าเราจะป้องกัน ยังไงนะครับ แล้วก็สาเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันนะครับ ไปดูกันไป ครับ เพื่อนๆที่ปลูกสับปะรดสีไว้ใต้ร่มไม้นะครับ หรือว่า บริเวณที่ใบไม้มันมีการร่วงหล่นลงมานะครับ นอกจากเพื่อนๆเนี่ยจะเจอปัญหาคือสีของสับปะรดไม่สวยแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่า อยู่ดีๆ ยอดสับปะรดทำไมมันถึงเน่านะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูสาเหตุกันนะครับว่า เอ๊ะ มันมีสาเหตุจากอะไรนะครับ สาเหตุหลักเลยนะครับ ก็คือใบไม้นะครับ ร่วงลงไปในส่วนของ ยอดสับปะรดสีนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ใบไม้เต็มเลย เห็นไหมครับ ตรงกาบใบก็มี อันนี้ของร่วงจริงนะครับ ไม่ได้เอาใบไม้มาใส่ เห็นไหมครับ น้ำดำมาก ถ้าเพื่อนๆลองดมดูนะครับ บางทีใบไม้มันจะเหม็นเน่า นะครับ เนี่ยครับ สาเหตุหลักเลยครับ สาเหตุหลักเลยครับ ส่วนใหญ่เวลามันร่วงลงนะครับหนึ่งมันจะลงในส่วนของ ยอดสับปะรดสีนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ เป็นหัวใจของสับปะรดสีเลยนะครับ ถ้าตรงนี้เน่าเมื่อไหร่นะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับ ตายแน่ๆ แล้วก็บริเวณ กาบใบนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ นี่แถวๆนี้ครับ ที่ถัดจากช่วง ยอดลงมานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ ใบไม้ที่ร่วงลงเนี่ยครับ ก็จะลงไปนะครับ ดูต้นอื่นบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ใบไม้เต็มเลย อย่างต้นนี้ก็มีนะครับต้นนี้ Broken Heart นะครับเห็นไหมครับ ใบไม้ร่วงหล่นเต็มเลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้บางประเภทเนี่ยครับเวลาที่เราปลูก ไว้เนี่ยบางทีเวลาบางช่วงนะครับ ก็จะเป็นฤดูผลัดใบของเขานะครับเพราะฉะนั้นใบมันก็จะร่วงลง เนาะ การดูแลอย่างแรกนะครับ ก็หนึ่ง พยายามเอาใบไม้ที่ตกไปในยอดดอกนะครับ ออกนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ตะเกียบหรือ อะไรก็ได้นะครับที่สามารถเขี่ยหรือคีบออกมาได้นะครับทำความสะอาด ที่ ยอดดอกนะครับ แล้วก็บริเวณกาบใบนะครับพยายามเขี่ยออกมานะครับ พยายามเขี่ยออกมาทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ เขี่ยออกไปเลย นะครับพยายามเขี่ยออกไปเลยนะครับ พยายามเขี่ยออกไปเลยนะครับ เอาให้สะอาดเลยนะครับ เนี่ยครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับใบไม้มันเป็นใบไม้สดบ้างแห้งบ้างนะครับมันก็จะมีการเน่าเปื่อย แล้วมันก็อยู่ในกาบใบนะครับเพราะว่าสับปะรดสีเนี่ยถึงแม้เขาจะมีความทนแล้งนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องการน้ำที่สะอาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากาบใบสกปรก น้ำในยอดมันก็จะสกปรกไปด้วยนะครับ เกลี้ยงแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ วิธีที่1นะครับก็ ทำความสะอาดนะครับเคลียร์ออกนะครับ เคลียร์บ่อยแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าต้องสังเกตเอานะครับว่าถ้าเกิดวิธีที่2นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับไม่อยากจะ เขี่ยออกนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันยากนะครับก็แนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆใช้วิธีการเทออกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เทออกนะครับ แต่ระวังเครื่องปลูกมันหล่นนะครับ ก็เทน้ำออกเลยนะครับทำความสะอาดนะครับเทออกไปเลย ต่อไปนะครับเราก็จะใช้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับสายยางเบาๆนะครับทำการ ล้างยอดดอกนะครับให้สะอาดเอาแบบให้น้ำใสกริบเลย วิธีล้างยอด ให้สะอาดนะครับเราจะใช้น้ำนะครับ เปิดเบาๆแบบน้ำไหลประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการฉีดอย่างนี้นะครับ ฉีดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าฉีดแบบนี้นะครับสับปะรดตายแน่ๆนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเราจะเปิดเบาๆประมาณนี้นะครับกะว่าให้ยอดไม่ช้ำ นะครับเราก็ค่อยๆ เติมน้ำลงไป เวลาผมเจาะไปใกล้มันจะเหมือนแรงนะครับแต่จริงๆผมเปิดเบามาก ค่อยๆนะครับอย่าเปิดน้ำแรง ค่อยๆนะครับอย่าเปิดน้ำแรงนะครับส่วนที่กาบใบด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้น้ำนะครับฉีดเบาๆนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าฉีดแรงนะครับ เบาๆนะครับแค่พอรู้สึกว่าให้น้ำเนี่ยมันไหลพาสิ่งสกปรกออกไปนะครับแบบนี้สามารถล้าง ได้นะครับ ล้างเบาๆนะครับเดี๋ยวใบจะช้ำ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับการดูแลสับปะรดสี เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆยากไหมครับวิธีทำความสะอาดสับปะรดสีนะครับที่อยู่ใต้ร่มไม้ของเรานะครับ ไม่ยากเนาะง่ายๆนะครับ แค่นี้เองครับเจ้าสับปะรดสีของผมนะครับก็สะอาดแวววาวสวยงามแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง สวัสดีครับบ๊ายบาย